แม่มันเป็นนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันบอกให้ปรับ volume ให้เพิ่มเสียงไม่รู้เพราะอะไร เพิ่มความแรง
นี่นะ แล้วก็อันนี้ ไอ้ยอยากเล่นนะนะ อยากเล่นนะ ยิง เปลี่ยนพลังอันนี้ดีกว่า
ดูคนที่ปกติดูไม่ทำ
ชาร์จ เปลี่ยนนี้ก่อน
นี่อัดยังไงอัดยัง
นั่นแล้ว
อัด อ้าว
เดี๋ยวต้องยิง เดี๋ยว
อ๋อ
เอ้ย อันนี้ไม่ขึ้นนะ
ขึ้นเปล่า
ไม่ขึ้นอันเนี้ย
ขึ้นยัง
ยัง
นี่ชักว่าวเนี่ย ขึ้นยังไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังอันหนึ่ง
อยากเขียนหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ไปวะ
ชาร์จพลังงานจังเลย
ไม่ใช่แบบมันต้องตีไงไม่รู้
ไปแล้ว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 
เอาพี่กลับไปเล่น
เหมือนโอ้เหมือนกับไอ้อะไรวะไอ้ที่มัน
อยู่เล่นกันทั้งคืนนึงนะเล่นกันทั้งคืน เปลี่ยนพลัง3อันสิ3อันมันมีหลายอันเป็นตั้ง 4-5อันนะ
เออเหมือนกับที่มัน
แล้วมันมี
มันมีชาร์จด้วยนะ
ให้หลอดให้ชาร์จให้เต็มอ่ะ
เฮ้ย
เล่นกัน
ปล่อยยังไง
ครับผม
ป้ากลับบ้านได้แล้ว